ออกไม้ตีปลาจิบครับผม รอกที่ใช้ก็ไดว่าซิเลียนครับ SB TW รอบ 7 ครับ คันบลาซอนนะครับ แล้วก็เหยื่อนี่ครับ Giant Blade นะครับ มาตีปลาจิบนะฮะ หมายที่เคยมาบ่อยๆนะครับ หนองเทานะครับ กันทรารมมาได้เลยนะครับ คนไหนสนใจมาได้เลยนะครับ หมายหนองเทามาประลองฝีมือกันได้เลยนะฮะ โอเค ลุยกันครับวันนี้ไปตามชมว่า วันนี้จะได้ตัวกลับบ้านหรือเปล่านะครับปลาชะโดจิบนะครับ ลุย โดน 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 โดนครับ โดน มา มา โดน โดน มาทีละ โดน นี่ฮะ นี่ครับ นี่ครับผม เสร็จผมจนได้ครับ นี่ฮะ เสร็จผมจนได้ครับ ปลาชะโดครับผม น่าจะไซส์ 2 นะฮะ นี่ครับ Giant bait ครับผม นี่ครับ น่าจะไซส์ 2 นะฮะ โอ้ย เกือบไม่รอดนะฮะวันนี้ นี่ครับผลงานครับผม Giant bait นะฮะ แล้วก็คันที่ได้มาใหม่นะครับ บลาซอนนะครับ เวท 820 นะฮะ เรียบร้อยดีครับผม ตรงนี้เลยนะฮะ มันจิบค่อยๆนะครับ จิบเบาๆ นึกว่าตัวเล็กนะครับ นี่ฮะ เปลี่ยนทุกเหยื่อนะครับ ทั้งใบพัด ทั้งกบกระโดด แล้วก็มาเสร็จนะครับ เหยื่อสายไจแอนท์นะครับ สุดยอด โอเค สุดยอดครับผม